สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ Easter Egg ของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness กันต่อดีกว่านั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมมีเยอะมากๆ แล้วก็มีจุดให้พูดถึงเนี่ยเยอะมากๆจริง ตอนแรกเนี่ยคิดว่าอาจจะแบ่งเป็น 2 part นะครับ แต่ในตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าจะเป็น 2 part หรือ 3 part นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันก็แล้วกันแต่รับรองเลยว่าคลิปนี้นั้นมีเนื้อหาอัดแน่นเนื้อหาจัดเต็มอย่างแน่นอนต่อจากตอนที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าใน part ที่ 2 ของ Doctor Strange เนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ต่อจากการใช้เวทมนต์ที่ปล่อยสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนงูผสมมังกรออกมาเนี่ยซึ่งเป็นเวทมนต์ที่คล้ายคลึงกับตัวของ Strange Supreme ถูกไหมในช็อตถัดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าวิชานี้เนี่ยทำอะไรกับวานด้าไม่ได้นั่นเอง แล้วจากนั้นเองเนี่ยวานด้าก็ได้เริ่มที่จะดูดพลังของอเมริกาชาเวสมาทำให้ตัวของ Doctor Strange เนี่ยต้องพุ่งเข้าไปช่วยเธอนะครับโดยในตอนนั้นเองอ่ะตัวของเธอก็ได้เปิดประตูมิติไปสู่ multiverse แล้ว Doctor Strange ก็เลยพุ่งเข้ามาแล้วก็พาเธอท่องไปใน multiverse ซึ่งในช็อตนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับฉากต่างๆ มากมาย ซึ่งเห็นกันมาในตัวอย่างแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นการปรากฏมาของไดโนเสาร์นะครับผมซึ่งการปรากฏมาของไดโนเสาร์นี้เองเนี่ยมันตีความได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับผมหนึ่งเลยนะครับอาจจะเป็นการย้อนไปในเวลาในโลกอดีตก็ได้นะครับเป็น multiverse ที่แบบว่ายังมีไดโนเสาร์อยู่เป็น multiverse ที่ช่วงเวลาเนี่ยยังคงอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์อะไรแบบนี้ หรืออีกการตีความหนึ่งเนี่ยนะครับผมอาจจะตีความได้ว่าอยู่ในโลกที่เราอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์นั่นเองครับอาจจะเป็นโลกแบบ Jurassic Park อะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่ใช่นะครับผมสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้มากๆเลยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไปตามใน comic เลยก็ได้นะครับคือในโลกเนี่ยนะครับผมจะมีดินแดนที่มีไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับผมชื่อว่า Savage Land นั่นเอง ซึ่งก็เป็นดินแดนที่ออกมาบ่อยมากๆเลยนะครับในโลกของ comic เนี่ยดินแดนตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะอยู่แถบแอนตาร์กติกานั่นเองนะครับแบบว่าในน้ำแข็งนั่นแหละจะมีแบบเมืองอันนี้เหมือนซ่อนอยู่เป็นเหมือนเขตป่า ที่เรียกได้ว่าถูกล้อมรอบโดยภูเขาไฟนะครับแล้วก็จะเป็นที่ที่มีไดโนเสาร์อะไรพวกนี้ยังคงมีชีวิตอยู่นั่นเอง ก็เป็นหนึ่งในสถานที่หนึ่งของ Marvel ที่แบบเป็นที่ที่ดังมากๆใน comic ก็แล้วกัน ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเป็นหนึ่งใน multiverse ที่บังเอิญถ่ายช็อตมาอยู่ตรง Savage Land พอดี จากนั้นเองนะครับผมมาที่ช็อตใน multiverse ช็อตถัดไปเลยดีกว่าช็อตที่น่าสนใจอันถัดมาเนี่ยคือการโผล่มาแว็บหนึ่งของ Living Tribunal นะครับซึ่ง Living Tribunal เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Cosmic Entity ที่เก่งที่สุดในจักรวาล Marvel เลยก็ได้นะครับผมเป็นเหมือนผู้ตัดสินแห่ง Multiverse เลย คือเป็น Entity ที่ไม่ได้ใหญ่แค่ในแบบ Universe เดียวอะแต่ใหญ่ในระดับ Multiverse เลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง Living Tribunal เองเนี่ยนะครับก็ดูจะมีบทบาทบ้างใน comic นะแต่อาจจะไม่ได้ออกมาบ่อยนะครับผมเนื่องด้วยความที่ว่าตัวละครนี้มันมีสเกลพลัง แล้วก็หน้าที่เนี่ยค่อนข้างจะแบบเหมือนสูงมากๆถูกไหมมันก็ไม่ค่อยได้เข้ามายุ่งกับเรื่องราวของฮีโร่ปกติอะไรแบบนี้ แต่แบบว่าที่ดูจะเก่งมากๆเนี่ยเรียกได้ว่าดูจะเหนือพวก Cosmic Being ทั้ง 4 ที่เป็น 4 ความเป็นไปของจักรวาล หรือ Eternity Infinity Oblivion แล้วก็ Death ด้วยซ้ำไป แต่พ่ายแพ้ให้กับ Beyonder นะครับผมถูก Beyonder เนี่ยฆ่าตายมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการปรากฏตัวของหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลมาเวลก็แล้วกัน จากนั้นเองนะครับผมช็อตถัดมาที่น่าสนใจ ตรงนี้เองเนี่ยแค่ mention มาเฉยๆนะครับว่ามันเท่ดีมันก็จะมีฉากหนึ่งเนี่ยที่ Doctor Strange เนี่ยนะครับผมแบบหลุดเข้าไปนะครับในโซนที่เป็นแบบรังผึ้งอะไรแบบนี้นะซึ่งตรงนี้เองอาจจะไม่ได้มีรูปมาแต่แบบว่าถ้าลองไปดูกันเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลย แต่เรียกได้ว่าช็อตไดโนเสาร์นี่ก็เห็นชัดตั้งแต่ในตัวอย่างเลยเนาะ Living Tribunal เองก็ตาม จากนั้นเองนะครับผมไปดูช็อตถัดไปกันเลยดีกว่านะครับช็อตถัดมาที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตรงนี้เลย ในก่อนที่พวกเขาเนี่ยนะครับผมจะหลุดมายังจักรวาลที่เป็นจักรวาลของอิลูมินาติถูกไหมก็เรียกได้ว่านะครับผมจะมีช็อตจักรวาลหนึ่งเนี่ยที่เป็นจักรวาลใต้น้ำนะครับแล้วพอแบบบึ๊บมาอีกทีหนึ่งอะปลาพวกนั้นเนี่ยติดออกมาด้วยนะครับผมก็เป็นรายละเอียดเล็กๆที่ Marvel เนี่ยใส่ใจมากๆเลย จากนั้นเองนะครับก็จะมีอีกจักรวาลหนึ่งที่เป็นแนวแบบหุ่นยนต์อะไรแบบนี้เนี่ยก็มีมาด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าดูผิวเผินอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้ามาเจาะดูจริงๆเนี่ยนะครับหุ่นยนต์นั้นนะมีลักษณะเหมือนกับโดรนที่ตัวของ Spider-Man ได้สั่งการนะครับผมใน Spider-Man Far From Home เลย คือเรียกได้ว่าลักษณะเนี่ยเหมือนกันมากๆนะแต่ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีรูปมาให้ดูนะครับผมก็เอาไปดูตรงที่แบบนี้แล้วกันเอาไปรูปแบบโดรนตรง Spider-Man Far From Home แล้วกัน แล้วก็มีมิติหนึ่งที่แวบหนึ่งมาเนี่ยนะครับผมเหมือนอยู่ในนรกเลยนะครับมีโครงกระดูกอะไรอยู่ด้วยนะคือเรียกได้ว่าเป็นเหมือนหนึ่งในนรกสักมิติหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งตรงนี้เองก็ไม่ได้มีรูปให้ดูนะครับผมก็เรียกได้ว่าสิ่งที่มันพอจะคล้ายคลึงที่มันออกมาในตัวอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นพวกวิญญาณแห่งความตายนั่นแหละครับผมที่เรียกได้ว่า Doctor Strange เนี่ยกำลังจะถูกมันกลืนกินและเปลี่ยนมันเป็นพลังได้นะก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองอ่ะก็มีลักษณะคล้ายกับพวกกะโหลกพวกนั้นเหมือนกันนะครับก็อาจจะเกี่ยวข้องเป็นมิติเดียวกันก็ได้ จากนั้นเองนะครับผมไปที่จุดถัดไปกันเลยนะครับจุดถัดมาเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็น reference มาถึงโลกการ์ตูนที่เป็นแบบ What If ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าก็จะมีช็อตหนึ่งที่อเมริกาชาเวสกับ Doctor Strange เหมือนวาร์ปเข้าไปโลกการ์ตูนด้วยอ่ะแล้วก็มีลักษณะลายเส้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะนะแต่ก็คลับคล้ายคลับคลานะครับผมเป็นแนวแนวเดียวกับ What If นั่นเองอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดเท่า What If แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนนะซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีรูปเหมือนกันเอารูป What If ไปแทนก่อนละกันนะครับแต่ทุกคนก็คงพอจะนึกออกอะเนาะมันเป็นช็อตที่แบบน่าจดจำในหนังมากๆเลย จากนั้นเองนะครับผมไปดูเรื่องถัดไปกันเลยละกันนะครับผมเรียกได้ว่าตรงไอช็อตกระโดดข้าม multiverse เนี่ยพูดกันมาเยอะแล้วเราจะขอฝากเอาไว้ด้วยช็อตสุดท้ายกันละกันนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปพูดถึงเรื่องอื่นกัน ในตอนที่ Doctor Strange น่ะหลุดไปในมิติมันก็จะปับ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 ตัดไปเรื่อยๆถูกไหมแต่มันมีมิติหนึ่งเนี่ยที่เป็นเหมือนภูเขาหินแล้วก็มีลาวาออกมาอะไรแบบนี้นะครับผมคล้ายคลึงกับช็อตใน What If เลยนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือในตอนที่ Infinity Ultron เนี่ยนะครับลาก The Watcher เนี่ยทะลุมิติไปเรื่อยๆเนี่ยก็มีจักรวาลหนึ่งที่มีลักษณะแบบนี้เลยนั่นเองแค่มันเป็นลายเส้นการ์ตูนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่านี่เป็น Easter egg ของ Star Wars นะครับเพราะนี่คือมุสตาฟาของ Star Wars หรือเปล่านะครับผมแบบว่า ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกันมากๆเลยรวมไปถึงฐานทัพที่อยู่ข้างหลังด้วยนี่เป็นช็อตจาก What If นะซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยในช็อตของ Doctor Strange นะไม่ได้เห็นฐานอะไรแต่แบบ landscape ของดาวอ่ะมันเหมือนกันมากๆเลยก็เลยหลายๆคนบอกมีความเป็นไปได้ว่าแบบทาง Marvel เนี่ยอาจจะแอบใส่ความ Star Wars ลงมาเพราะก่อนหน้านี้เองอ่ะก็เรียกได้ว่ามีความพยายามจะใส่ Easter egg ที่เกี่ยวกับ Star Wars เนี่ยมาอยู่หลายครั้งหลายคราวในหนังของ Marvel หรือว่าในซีรีส์เองก็ตามแล้วครับไปที่จุดต่อไปกันเลยหลังจากการเดินทางในทริป Multiverse นี้เองเนี่ยพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงยังจักรวาล 838 นะครับซึ่งจักรวาลหลักของ MCU เองเนี่ยเรียกว่า 616 นะครับผมแต่อันนี้เองเนี่ย 616 จริงๆอ่ะจะเป็นเลขของจักรวาลหลักใน comic นะครับจักรวาลหลักของ MCU เนี่ยจะเรียกกันว่าจักรวาล 199999 ก็คือ 1 แล้วก็ 95 ตัวจำไว้ จากนั้นเองนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลที่ Doctor Strange และอเมริกาชาเวสไปเนี่ยต่างจากจักรวาลหลักของ MCU ยังไงบ้าง ก็เรียกได้ว่าดูจะเป็นโลกในอนาคตนะครับที่ดูจะรักโลกมากกว่าถูกไหมแบบมีต้นไม้อะไรเนี่ยโอ้โหเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่รักโลกสุดๆเทคโนโลยีเนี่ยนะครับผมอาจจะดูก้าวล้ำกว่าโลกปัจจุบันสักหน่อยนึงนะแต่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ห่างชั้นกันเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่าอยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกันมากๆก็แล้วกันแต่อาจจะดูว่าแบบดูเป็นระบบระเบียบอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมแต่โดยรวมมาจริงก็ดูคล้ายกันนั่นแหละเมนูอาหารอะไรก็แปลกๆไปหน่อยแต่สิ่งที่แบบว่าสังเกตได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยคือความสีเขียวของเมืองนะครับผมคือแบบว่ามีต้นไม้อะไรแบบนี้แบบโคตรเยอะแต่จุดต่อมาเนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับแล้ว Marvel เนี่ยก็ใส่ใจทำมามากๆเลยซึ่งตรงนี้เองอ่ะเราอาจจะไม่ได้มีภาพมาให้เห็นทั้งหมดนะครับผมแต่เอาภาพนี้ไปดูที่เป็นเหมือนแบบเมืองเขียวๆแล้วเราจะเห็นท้องฟ้าถูกไหมแต่เราสังเกตดีๆครับเมฆเนี่ยมันดูมีสีรุ้งอยู่ในนี้นะครับผมถูกปะมันไม่ใช่เมฆปกตินั่นเองแล้วทีนี้เองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคนในจักรวาลนี้ตรงนี้เองอ่ะดูแค่เมฆไปแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวเราอธิบายให้เพราะว่าถ้าลองดูแล้วสังเกตจริงๆเนี่ยนะครับผมในช็อตที่แบบระหว่างเดินในเมืองหรืออะไรแบบนี้นะจะสังเกตได้เลยว่าทุกคนเนี่ยดูจะแต่งตัวแบบหนาถูกว่าแต่งตัวเยอะแล้วสิ่งที่สำคัญเลยก็คือทุกคนเนี่ยแทบจะถือร่มกันหมดเลยครับแปลว่าจักรวาลนี้มันเกิดฝนตกบ่อยอย่างนั้นเหรอมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนกับโลกของเราในแง่มุมของสภาวะอากาศอย่างแน่นอนแต่โอเคอันเนี้ยถ้าเดี๋ยวใครมีโอกาสลองไปดูอีกรอบก็ลองไปสังเกตดูกันได้แล้วก็ไปดูที่ช็อตถัดมากันเลยแล้วกันครับช็อตถัดมาก็คือไอ้คาถาที่ Doctor Strange เนี่ยไล่ใส่คนใส่พิซซ่าให้ต่อยหน้าตัวเองเนี่ยนะครับเป็น reference มาจากหนัง Evil Dead ของผู้กำกับแซมเรมี่ด้วยแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะมีตอนที่ Doctor Strange เนี่ยเดินมาเหยียบแท่นที่แบบว่ามันจะโชว์ความทรงจำของเราออกมาถูกไหมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดูล้ำมากๆเลยนะครับแต่คิดว่าในจักรวาลหลักเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีแบบนี้แล้วเหมือนกันแค่อาจจะไม่ได้เอาออกมาแบบทำให้เป็นที่สาธารณะใครๆก็ใช้ได้อะไรแบบนี้นะแล้วที่นี้เองเนี่ยในตอนที่ Doctor Strange ได้ rerun ความทรงจำขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนการตอกย้ำธีมของหนังอีกรอบนั่นแหละว่าแบบเฮ้ย เราจะเลือกตัวเองหรือว่าเราจะเลือกแบบช่วยเหลือส่วนรวมนะครับผมแล้วจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะมีช็อตที่เราเห็น origin ของตัวของอเมริกาชาเวสด้วยนั่นเองครับซึ่งช็อตนี้แหละเป็นช็อตที่ทำให้หนังเนี่ยถูกแบนในซาอุนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไอ origin ตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เหมือนเป็นการผสมกันระหว่างใน comic ทั้ง2เวอร์ชันนะคือใน comic เองอะตัวของอเมริกาชาเวสมี origin อยู่2แบบนั่นเองนะครับอันนี้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเอามาผสมกันเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เรียกได้ว่าสำหรับผมเองก็คิดว่าเฮ้ยมันนิดเดียวมากๆเลยนะไม่ควรจะถูกแบนขนาดนั้นนะครับผมแต่อันนี้ก็แล้วแต่ประเทศละกันนะคือเราก็ไม่ได้รู้วัฒนธรรมของต่างประเทศแบบทุกที่หรอกว่ามันเป็นยังไงแต่ก็แบบถ้าถามในแบบมาตรฐานในแบบความคิดของเราเราก็คิดว่ามันไม่ได้สมควรจะถูกแบนอะไรแต่เนี้ยก็นานาจิตตังนะครับผมพูดกันไปก็แล้วแต่คนคิดครับคือไม่จำเป็นว่าต้องคิดเหมือนกันทุกคนถูกไหมจริงๆก็อยากจะมีอิสระแหละให้ทุกคนแบบเลือกได้ว่าจะดูหรือไม่ดูแล้วก็ถ้าไม่ดูเองเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าแบบคิดว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมก็ไม่ต้องไปดูแต่ก็นะแล้วแต่คนนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันในเรื่องตรงนี้ได้เหมือนกันนะแต่แบบอย่าดราม่าอย่าไปพูดอะไรที่มันรุนแรงจนเกินไปก็แล้วกันนะครับผมให้ความเคารพซึ่งกันและกันด้วยแล้วก็พยายามเข้าใจถึงความแตกต่างแล้วเดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนเองแหละครับในบางที่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนเร็วในบางที่อาจจะเปลี่ยนช้าแต่ก็ในที่สุดเดี๋ยวผมว่ามันก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆเองนั่นแหละเวลาเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยเป็นตัวแปรสำคัญเลยนะครับเราจะไปเร่งเกินเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าคนที่นู่นหรือว่าคนในหลายๆที่เองก็ไม่ได้โตมาในสิ่งความคิดอะไรแบบเดียวกับเราเนาะอันนี้ก็แบบฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยเพราะหลายๆคนเนี่ยโหยก็มักจะกล่าวโจมตีแบบรุนแรงมากๆเลยแต่เวลาเรามองอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะมองไปถึงสิ่งที่เขาได้เจอมาสิ่งที่เขาได้โตมาด้วยทำไมเขาถึงคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นแต่ธีมโดยรวมของโลกอ่ะมันกำลังเปลี่ยนไปแล้วล่ะมันค่อยๆเปลี่ยนครับลองให้เวลากับมันอย่าไปใจร้อนมากเลยนะครับถ้าใจร้อนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ลงรอยกันถูกไหมมันก็จะเกิดเป็นปัญหาขึ้นมานะครับผมอะไรประนีประนอมได้เนี่ยก็ค่อยๆคุยกันก็ได้นะในหลายๆเรื่องเลยอันนี้พูดรวมๆเอาไว้นะครับผมโอเค นอกเรื่องไปไกลและกลับมาพูดถึง Easter Egg จุดถัดไปกันต่อดีกว่านะครับคือในส่วนของเนื้อเรื่องของอเมริกาชาเวสเองเนี่ยนะครับผมคิดว่าโดยรวมมันเอาแบบ original มาแล้วก็เอาแบบใหม่เนี่ยมาปนด้วยนิดหน่อยเพราะว่าจากกระแส comic ที่เคยเป็นดราม่ามานะครับในวงการของคนที่ชอบอ่าน comic มากๆเนี่ยคือแบบตอนแรกอะรู้สึกชอบตัวอเมริกาชาเวสกันถูกไหมแต่พออเมริกาชาเวสเนี่ยได้ออก origin อันใหม่มารู้สึกว่ามันแบบแย่ลงเยอะมากๆเลยมีคนเนี่ยแบบออกมาบ่นกันหนาหูมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนการที่ว่า Marvel เองเนี่ยก็ฟังเสียงของคนอ่านเหมือนกันก็เลยอาจจะมีความเอาบางส่วนของ origin ใหม่มานะแต่โดยรวมเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการดูเหมือน mix กันระหว่าง2 origin ของเก่ากับใหม่ถูกปะแต่มันจะอิงเก่าซะมากกว่าสักแบบ 70-80% อะไรแบบนี้ จากนั้นเองนะครับผมมาดูจุดถัดไปกันเลย ต่อจากนั้นเองเนี่ย Doctor Strange เองอ่ะก็ได้เดินทางมาถึง Sanctum Sanctorum ถูกไหมซึ่ง Sanctum Sanctorum นี้เองเนี่ยมันมีรูปปั้นของ Doctor Strange อยู่ด้วย ซึ่งเรียกได้ว่า Doctor Strange ก็เหวอแดกสิครับ Doctor Strange ทำไมถึงมีรูปปั้นตัวเองอยู่ด้วยล่ะ แล้วก็แบบมีเขียนด้วยว่า Doctor Strange เนี่ยแบบโอ้โหโคตรฮีโร่เลยผู้เสียสละตัวเองเพื่อปกป้องโลก และต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้เจอกับ Sorcerer Supreme ของจักรวาลนี้นั่นก็คือตัวของมอร์โดนั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้าไปคุยกัน ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะมีช็อต Easter egg ที่เป็นของมาจาก comic อีกนะครับผมนั่นก็คือหนึ่งในไอเทมวิเศษของ Sorcerer Supreme ทรายแห่งนิซานตินะครับผมซึ่งทรายอันนี้เองเนี่ยก็มีอยู่ใน comic ด้วยนะครับพลังของมันเนี่ยนะครับผมจะเป็นการห้ามใช้เวทมนต์เป็นเวลา 3 นาทีนะนี่คือพลังใน comic นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ Doctor Strange นะไม่สามารถใช้พลังได้นะครับโดยการที่เขาเองอ่ะต่อจากที่หมดสติไปก็ใส่กุญแจมือมาถูกไหมในกุญแจมือไอ้ตรงเขียวๆนั่นน่ะเราก็คาดกันว่าน่าจะเป็นทรายแห่งนิซานตินั่นแหละครับที่หลายๆคนเขาเดากันมานะแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าต้องรอการ confirm อีกทีนึงแต่ก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นนะค่อนข้างจะ 90% เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราก็จะเห็นไอ้โถที่เก็บทรายมันก็เขียวๆเหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าลักษณะคือมันเหมือนกันมากๆ จากนั้นเองนะครับผมไปที่ช็อตถัดมา หลังจากที่วานด้าเนี่ยได้ใช้คาถา Dream Walk นะเพื่อไปสิงตัวเองใน Multiverse นะครับผมก็เรียกได้ว่าในระหว่างนั้นเองเนี่ยซาร่าที่อยู่ที่ตัวของคามาทาสก็ได้ใช้จังหวะนั้นในการมาทำลายคัมภีร์ Darkhold ถูกไหมครับ แล้วจากนั้นเองเมื่อวานด้ารู้สึกตัวเนี่ยก็เรียกได้ว่ามาทรมานพวกจอมเวทเพื่อให้หว่องเนี่ยยอมสารภาพมานะครับผมว่าแบบจะหาพลังตรงนี้ได้จากไหนอีกนะครับซึ่งหว่องเองเนี่ยนะครับผมก็ได้ยอมรับมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย Darkhold มันเป็นฉบับก๊อปปี้ครับคาถาที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ภูเขาวันดากอร์ซึ่งอยู่ในวิหาร ซึ่งทีนี้เองเนี่ยเรื่องราวตรงนี้เองก็เอามาจาก comic แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าอิงกันตาม comic นะครับสถานที่ที่วานด้าเนี่ยได้พลังไอ Chaos Magic นี้มา ก็คือที่ภูเขาวันดากรนี่แหละ โดยวานด้านี่เองเนี่ยนะครับผมได้ถูกจับไปทดลอง ตั้งแต่เป็นแบบเด็กทารกเลยนะครับ โดยตัวของ High Evolutionary แล้วจากนั้นเองเนี่ยตรงฐานทัพตรงนั้นนะมันเป็นที่ที่ปีศาจคาตอนเนี่ยนะครับผมได้ถูกผนึกเอาไว้ คาตอนเองเนี่ยนะครับผมในตอนที่เหมือนว่าจะกลับมาเนี่ยแล้วก็สุดท้ายถูกตัวของ High Evolutionary ที่ได้เตรียมการไว้อย่างดีในการแบบไล่กลับไปถูกปะคาตอนเองอ่ะได้สัมผัสกับตัวของวานด้าในตอนเป็นทารกอยู่ทำให้วานด้าเองอ่ะได้พลังส่วนหนึ่งของคาตอนมา เป็นเหตุให้เธอมี Chaos Magic นั่นแหละครับ แต่อันนี้เองอ่ะเป็นแบบสรุปนะ ถ้าใครอยากดูเต็มๆเนี่ยไปดูในช่อง Comic World Story ได้ แล้วทีนี้เองอ่ะใน comic เองอ่ะไม่ได้มีวิหารอยู่แต่เป็นฐานทัพของ High Evolutionary ตรงนี้เองอ่ะเขาก็ปรับนิดหน่อยนะครับให้เอาโอเค มันมีวิหารของคาตอนอยู่แล้วในวิหารเองอ่ะก็มีเหมือนบันทึกเป็นแบบการแกะสลักพวกเรื่องราวของ Scarlet Witch เอาไว้แบบนี้ถูกไหมก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ comic มากๆ ถึงอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% จากนั้นเองนะครับผมไปดูที่จุดถัดไปกันเลย จุดถัดไปก็คือพวกปีศาจที่อยู่ในภูเขาวันดากรนะครับผมเรียกได้ว่าก็มี origin นะครับผมมาจากตัวของลูกน้องของตัวของคาตอนเนี่ยนะครับใน comic นั่นแหละนั่นก็คือเอนการายนั่นเองนะครับแต่รูปลักษณ์เนี่ยก็มีความเอาความแบบคาตอนเนี่ยมาใส่มากขึ้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ดูค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าดูแบบคล้ายๆเดอะฮักร่างปีศาจร้ายอะไรแบบนี้ถูกไหมอันนี้ก็ mention เอาไว้ว่ามันก็มาจาก comic เหมือนกันนะจากนั้นเองนะครับผมจุดถัดไปเรียกได้ว่าก็มาจาก comic เหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือทีมอิลูมินาตินั่นเองนะครับโดยทีมอิลูมินาติใน comic เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับทีมในหนังของ MCU นั่นแหละแต่เรียกได้ว่าอาจจะดูไม่ได้ง่อยเท่านี้นะครับผมอาจจะดูโหดกว่านี้ก็ได้นะแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับผมบางทีเนี่ยอาจจะออกมาตายเพื่อให้วันด้ามันดูเท่เฉยๆนะครับก็เรียกได้ว่าทีมอิลูมินาติเนี่ยก็มีจุดประสงค์มาที่พูดเลยก็คือรวมกลุ่มกันขึ้นมานะครับผมเพื่อตัดสินเรื่องที่แบบว่าฮีโร่ทั่วไปเนี่ยตัดสินไม่ได้คือเรื่องที่อาจจะดำมืดกว่าหน่อยอะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายค่อนข้างเยอะซึ่งใน comic เองอ่ะก็จะมีสมาชิกหลักๆเนี่ยนะครับผม6คนประกอบไปด้วย Ironman นะผู้นำของอเวนเจอร์ชาลเซเวียนะครับผมผู้นำของ X-Men เนมอร์ผู้นำแห่งแอตแลนติสตัวของมิสเตอร์แฟนตาสติกก็เป็นผู้นำของ Fantastic Four นะครับผมแล้วก็ Doctor Strange ก็เป็นผู้นำด้านเวทมนต์แบ็คโบลเป็นผู้นำแห่ง Inhuman คือจะไม่ได้เลือกจากแบบแค่ฮีโร่อย่างเดียวอ่ะแต่จะเลือกจากแบบคนที่เป็นผู้นำแบบด้าน power ใด power หนึ่งซึ่งอาจจะค่อนข้างแตกต่างกับทีมตรงนี้ซะหน่อยตรงที่แบบกัปตันมาเวลเนี่ยมายังไงวะถูกปะเพราะว่าตัวของกัปตันคาร์เทอร์เนี่ยเป็นแบบตัวนำของอเวนเจอร์ไปแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ว่าเขาดูกันยังไงแต่แบบว่ามันก็ไม่ได้มีการพูดอะไรออกมาขนาดนั้นไม่ได้มีการใส่รายละเอียดมากเกินแต่คิดว่าตัวละครพวกนี้เองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้มาปรากฏอีกครั้งนะครับผมก็เรียกได้ว่าจะเป็นคนที่แบบเป็นคนแบบนี้แหละแต่มาในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผมแบบว่าเป็นตัวละครเนี้ยกัปตันคาร์เทอร์แต่อยู่คนละอีก universe นึงได้มีบทบาทอีกครั้งเพราะผมคิดว่าตรงนี้เองอ่ะมาน้อยมากๆเลยอย่างตัวของแบ็คโบลเองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหมาเป็นกระสอบทรายโคตรๆเลยนะครับจากนั้นเองเนี่ยในตอนที่ Doctor Strange ได้ถูกมาแบบเจอกับอิลูมินาติถูกไหมก็มีการ mention เรื่อง Incursion ขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจุดสำคัญมากเลยนะครับผมเรียกได้ว่า Incursion เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องราวของ Avengers ภาค 5 นั่นเองครับเหตุการณ์ Incursion เนี่ยสรุปง่ายๆนะครับผมมันคือเหตุการณ์ที่จักรวาลชนกันแล้วพอจักรวาลชนกันปุ๊บโดยมีโลกเป็นจุดชนเนี่ยชนปุ๊บนะครับผมจักรวาลทั้งอันเนี่ยจะหายไปเลยนั่นเองซึ่งโอกาสรอดเนี่ยนะครับก็คือต้องมีใครสักคนเนี่ยทำลายจักรวาลตรงข้ามก่อนนะครับทำให้เกิดการสู้กันระหว่างฮีโร่คนดีต้องมาสู้กับคนดีเป็นเหตุการณ์ที่แบบบีบหัวใจมากๆเลยซึ่งถ้าหากใครอยากรู้ว่าจริงๆแล้ว Incursion คืออะไรแบบฉบับเต็มเนี่ยเราได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะในช่อง Comic World Story นะครับผมเพิ่งลงไปเมื่อวานนี้เองก็ลองไปดูกันได้นะครับเรียกได้ว่า เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ และคิดว่าค่อนข้างน่าจะเป็น Avenger 5 อย่างแน่นอน ถ้าใครอยากดูไอ้เรื่องนี้ฉบับเต็มอ่ะก็ใส่ลิงก์เอาไว้ให้แล้วด้วยนะครับผมในคลิปที่แล้วมั้งแต่เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่มาให้อีกแล้วกัน ชื่ออีเวนต์ว่า Time Run Out กับ Secret War เป็น 2 เรื่องที่ต่อกันเลย ลองไปดูกันได้นะ เป็นแบบเหมือนหนังเลยอ่ะคือแบบโอ้โห มันกว่า Avenger Endgame มาบอกแค่นี้แล้วกัน คือแบบที่สุดแล้วอ่ะน่าจะเป็นแบบหนึ่งในอีเวนต์ Marvel ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยนะครับผมและตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้ยจะ 20 นาทีแล้วก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะในตอนนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าขอปิด Easter Egg Part 2 ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยก็จะลงวันนี้แหละแต่ขอพักไปกินข้าวขอไปแบบทำอะไรก่อนละกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาอัดกันใหม่นะครับใน part 3ต่อนั่นเอง ซึ่งที่มาตรงนี้เนี่ยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้เองอ่ะจะมีการเอาจาก Screen Rant เนี่ยมานิดหน่อยนะครับผมก็ลองไปดูคลิปฉบับเต็มกันได้ แล้วก็เอาส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก New Rockstar แล้วก็เติมความเห็นหรือว่าเติมเกร็ดความรู้ของผมเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ลองไปดูคลิปของ New Rockstar เต็มๆกันได้เป็น Easter Egg ที่แบบโอ้โหเจาะกันยาวแบบเกือบชั่วโมงอ่ะ40 กว่านาทีนะครับก็ลองไปจัดกันได้เลย ถ้าใครอยากไปดูแบบภาษาอังกฤษเนาะแต่ถ้าใครเนี่ยอุ้ยแบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็แปลกันมาให้นะครับแต่ก็ขอให้เครดิตกับเจ้าของคนหาเอาไว้ด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ